สวัสดีครับผมจากช่องวิถีพรานดั้มครับ วันนี้ก็ได้มาหาผึ้งกับพานมือครับมันพานมือครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
พานดองเป็นตะกล้องครับครับขับรถผ่านมาก็เจอผึ้งมีมครับนี่ผึ้งมีมครับอยู่ต้นสบู่ดำครับนี่ครับ รังขนาดรังก็ ใหญ่พอสมควรครับสวยๆครับ เดี๋ยวจะลองจุดดูครับว่า จะมีไอ้น้ำหวานไหมครับ เนี่ยผมใบใหม่ใบเดียวก็เอาได้ครับ
โอ้ ไม่กลัวตอดนะ
เดี๋ยว ตัดก่อนตัดก่อน
เออเนี่ยชัดที่ไหน เออเนี่ย ชัดไหมเออเนี่ยสองอย่าง
โอ้ไม่มีน้ำเลย
อะไร เฮ้ยตัวอ่อนก็มีมียังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ได้เอา เออนะ
โอ้
ดูใกล้ๆพี่น้อง
รังแหลกแหกมัน
รังแรกไม่มีตัวอ่อนไม่มีน้ำเออนะรังแรกก็มาซะแล้ว
รังแรกไม่มีอะไรแมวครับรังนี้
ไปทำแนวครับ
ไป ตัวหากินแต่การมันครับหาน้ำยานการมัน รอดูครับว่าจะบินไปทางไหนครับ ครับตัวผึ้ง รอดูอีกทีครับ เจอแล้วครับพี่น้อง พันดองเจอครับอยู่ก็ต้นมะม่วงครับ ตอนน้ำยันการมัน อยู่ก็ต้นมะม่วงรังงามครับ นี่ครับพันดอง เจอเมื่อกี้ได้โทรบอกว่าเจอแล้วก็ต้นมะม่วงครับ รอดูครับว่าจะได้รังได้น้ำไหมครับ มาครับพี่น้อง ครบพร้อม คนไม่รู้จะพร้อมไหมดูนะครับ พานใหญ่ให้พานใหญ่เอาครับพานคนตีพึ่งครับ
ขึ้นสองเลย
ขึ้นสองคนครับวันนี้
ลอง
เดี๋ยวไปเจอกันที่รังพึ่งครับนั่นพึ่งอยู่นู่นครับ รอติดตามชมอีกทีนึงครับว่าจะได้น้ำเยอะไหมครับวันนี้ จะได้รังไหม โอเค บันทึก นี่ครับ พานใหญ่ของเราครับนี่รังพึ่งครับ ว้าว
น้ำ
รังสวยครับน้ำสวยครับ
สวย ว้า ว ล้างสวยหัวน้ำสวยยันกันมัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้ยน้ำ
โอ้มันขโมงช่วงเฉียงนะครับ ปาด รังนางฟ้าเลยครับพี่น้อง หัวน้ำ พอได้ครับ รังกำลังเต็มพอดีครับ เพิ่งจับประมาณสิบห้าสิบหกวันครับ วันนี้หมานได้เช้าเลยครับพี่น้อง ดูวิธีปาดรังปาดน้ำของพรานมืดครับ
สามนะ หัวหน้าปอนครับลืมแล้ว ลืมดูแล้ว เกสรหน่อยครับช่วงนี้ น้ำยานการมันไม่ค่อยมีเกสรเท่าไหร่ เกสรจะน้อย
ปาดเกสรครับ
เออเกสร ไม่เยอะ หัวน้ำ
ปาดหามครับ น้ำหัวใหญ่ดีครับแต่ว่าเชิงจะพอฟอนิดหน่อยครับ ฝนตกหลายวันครับ
เดี๋ยวอยู่ เออ อ่ะ สวย
สวย
หนึ่งขวดโดยประมาณ
พรานใหญ่ของเราบอกว่าหนึ่งขวดครับ
เดี๋ยวนี้นะ
จากประสบการณ์ หาผึ่งมา จับดูก็รู้ครับไม่ต้องชั่ง
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ <laughs> ลังก็ประมาณหนึ่งกิโลครับ น่าจะได้ครับ
เอาตัวนี้ สั้นละ อู้สวยโคตร ว่าแต่แม่ข้ายิ้มแฉ่งเอออู้
โอ
อ่า
้ ลังสวยครับระดับนางฟ้าครับผม
ว้าว รังฝ่าเลย
โอ้สุดยอดครับวันนี้หมานครับหมานแต่เช้า
โอ้ ไปลง
ไปครับลงกันครับ ลังลงมาแล้วครับ ใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับ ลังสวยๆครับ น้ำก็ โอเคครับสวยๆครับ
ได้จะขวด
ประมาณขวดหนึ่งครับ
ประมาณ
ค่าประมาณหนึ่งขวด
มีเกสร เออ มันตกเมื่อวาน
ฝนตกเมื่อวานครับน้ำเชิงจะฟอไปนิดนึงครับ กินน้ำไปนิดนึง ตัวไม่ออกหากินครับ ไม่ต้องดูดน้ำหวานเจ้าของ ครับ ไปเจอกัน รังต่อไปครับผม ว่าจะหมานไหม แต่ตอนเช้าหมานแล้วครับได้ผึ้งหลวงแล้วหนึ่งรัง ครับผมเจอกันรังต่อไปครับ อันของเราได้ผึ้งมิมไหมแล้วครับ
ดูน้ำ
รังไม่สวยครับน้ำสวยครับ
ลังคุณปู
<laughs> รังระดับคุณปู่แล้ว
ลังหลุนสวด
แก่กัง
น้ำได้
ครับ เจอกันรังต่อไปครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้องพันดองเจอครับ อยู่ต้นกระบกใหญ่ๆเลยครับ ไอ้พันมึกตีเหมือนเดิมครับมันครับรังผึ้ง อยู่ตรงนิ้วมันครับไอ้ซูมไปดูครับ นะครับ รังก็สวยๆครับเท่ารังเมื่อกี้ครับ แต่นาจะแก่ครับรังเนี่ย รังที่สองของวันครับผม ครับเดี๋ยวทำขบ รอดูอีกทีหนึ่งครับ เราจะได้รังสวย หรือรังแก่ครับ นั่นครับพันมึกอยู่ ตรงงามครับกลางต้นครับ ผึ้งอยู่นู้นครับตรงนู้นครับงามๆเลยครับ ต้นยังใหญ่ครับนี่ครับต้น ครับพันไม้ของเราขึ้นไป ถึงเกือบกลางต้นแล้วครับนะครับ ตรงงามนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่ครับ เดี๋ยว ถึงรังผึ้ง รอดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ พันใหญ่ของเราครับ ขึ้นกับถึงรังแล้วครับนะครับ ครับผึ้งอยู่บนหัวครับจุดครบเรียบร้อยครับ โดนควันแล้วครับ โอ้ผึ้งรังแก่เลยครับรอรุ่นด้านล่างอีกทีหนึ่งครับผม ครับพันเมื่อกำลังโยงลงครับ รังไม่ได้ครับได้แต่หัวหน้ำครับ รังแก่เลยครับ รังนี่ โยงลงมาแล้วครับ มาแล้ว กำลังเดินกลับรถครับเจอมิมต่อยครับเอาผึ้งใหญ่เซตเมื่อกี้ครับ นี่ครับรังมิมครับ รังไม่ใหญ่แล้วครับ ทีมงานของเราครับ ชุดเอามิมครับ ทำครบเรียบร้อย
กลัวกันลูกขบหัว
<laughs> กลัวมิมครับ มีแต่
ลูกขบเอาไม่หมอบานดองหัว
<laughs> โคตรกับหมูไหมครับจุดครบแล้ว นะครับทำขบเอามิมเลยครับ โอ้ผึ่งใหญ่ไม่กลัวครับกลัวมิมครับนี่ครับขบคม น้ำยังสวยเลยครับปื๊ด สวยคักเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
อู้หัวหน้าอย่างสวยเว้ย
โอ้
หัวแต่งงานเว้ย
ครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูอีกทีนะครับ ครับได้มาแล้วครับ
โอ้
ผ่านมือของเราครับ เอาผึ่งใหญ่เสร็จเอาผึ่งมิมต่อครับ
โห
จ๋าเลยครับ
อย่างงาม
นี่ครับ
ไอ้หยอก
นี่ครับขบของทีมงานครับเอาผึ่งมิม แค่ขบก็กินขาดแล้วครับ
นี่ครับ
ทุกคนเลยเออ
สนามใหญ่ๆเลยครับ
มาถึงรถแล้วครับนี่ผลงานครับ
หัวหน้าได้แต่น้ำ
ได้แต่น้ำครับลังนี่ลังที่สองครับ เอาน้ำปิดตาสวยๆเลยครับ
สวย
ลังแกกังครับไม่เอาลังครับเอาแต่น้ำ ก็ ผ่านครับถือว่าหมานอยู่ครับ ครับพี่น้องผ่านดองเจ๊แล้วครับ ตั้มตำครับวันนี้หมานครับลังที่สามของวันเลยครับนี่ครับ อยู่ก็ต้นคอยครับ ลังก็ใหญ่พอประมาณครับ ลังน่าจะได้ครับลังนี่ น่าจะเต็มพอดีนะครับ ถ้าขาดไม่พิษนะครับ นี่ครับพันดอง
ครับสวัสดีครับ
พันมึกอยู่ข้างในครับ
นั่งขี่จิบขี่
อาจุขี้
อย่ามาอย่ามาขี่อยู่
นี่ครับพันใหญ่ของเราอยู่ข้างในครับ ครับ เดี๋ยวทำครบอีกสักครู่ครับ รอติดตามชมได้เลยครับ นี่ครับพันมึกกำลังเอาครับ ครับครบจุดกันหมดแล้วครับ พันมึกบอก ลังแกครับ พันดองบอกลังเต็มพอดีผมก็บอกว่าลังเต็มพอดีครับ ครับเริ่มโดนควันแล้วครับ พัน มึกถึงลังแล้วครับเอาแล้วครับ ต้องมีคนพิษครับ
โอ้หัวหน้า
ต้องมีคนพิษครับใครทายพิษครับ
โอ้ แม่พิษพลาด
โอ้พอน้ำสวยๆเลยครับ
อุ้ย
ออดพอน้ำ
มันไม่อุ้มนะแต่ว่ามันแหว
ลังนี่นางฟ้าเลยครับ
หัวหน้าหมอใหญ่กว่าลังนี้ครับ
โอ
โอ้้ลัง สวยครับ
โอ้โห เอาขึ้นไป ยืนนู่น
นี่ครับพันมาขึ้นไปแล้วครับ พันมาคนตีพึ่ง
สวย
หัวหน้าทีมครับ พันใหญ่ของเรานั่นเอง ปาดลัง อย่างสวยครับ
เต็มพอดีครับ
น้ำเต็มพอดีครับปิดตาครับ
สวยหน่อย
โอ้เอามือปัดออกเลยครับ
โอ
มือเป้ล่าๆ
เอาโจ๊ะโละ
โอ้หัวหน้ำสวยเลยครับ
ตามกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่
นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูน้ำอีกทีครับ
ไม่อุ้มนะ
ป๊าด
มายืนอยู่ใกล้ดองก็ได้ดอมดอม
สวยครับ ตรงนี้มันชัด
เนี่ย
มันเด็
เห็นชัดใช่ไหม
ชัด
นี่มันตัว
ป๊า ดน้ำ ถอดนิดเดียวครับถอดในกลางนิดเดียวครับอย่างที่คาดไว้ครับ อย่างที่ทายกันไว้ครับปูด ป๊าด
ยังกระสังกระเตี๋ยว
วันนี้หมานครับวันนี้ พานดองขอหลอบเหมาเจอแต่พึ่งหลวงครับ
ใหม่ครับพี่น้อง มาถุงใหม่
ฝน
อ๋อถุงใหม่ครับพี่น้องมุกถุงใหม่
ปาดลังนี่ยังแจ่มเลยครับ
โอ้ ก็น่าไม่อุ้มนะตัวบอส สวยสวยโคตร อันตรายครับ เพราะว่าเรามีหมวก
หมวกก็ไม่ใส่ครับนะครับ ไม่แนะนำครับ อันนี้มืออาชีพแล้วครับ
โอ้ยต้อง
มือใหม่ไม่แนะนำครับ save ตัวให้ดีครับ save ตัวเองให้ดีครับ
โอ้
อันตรายครับ
นอก
ใส่ชุดป้องกันดีๆครับ
โอ้โห
โอ้คนขโมงโชงเฉงไปเลย
นอน โอ้ยนอนเลยแหละไม่เกิด
ปาดหัวน้ำ
งามเลย
สวยครับ
เอสอน
ปาดเกสรออกครับอันดับแรก
เอสอน ข้าง โอ้ยสวยโคตร
สวยครับถอดในกลางนิดหน่อยครับ ถึงประมาณยี่สิบสองวันครับ
ไม่ขยายพันธุ์ทั้งหมด จะแม่ค่ะ เอาที่เหลือ ยัง ไปมาถ่ายก็อืม
ไว้ในกลางนิดหน่อยครับตอนไว้ครับเผื่ออยู่ครับ
โอ้สวยสวยสวย สวยสวย
สวยครับ รังระดับนางฟ้าเลยครับ
ลูกหนึ่งละนางฟ้าลูกหนึ่ง
<laughs> นางฟ้าลูก ถอดในกลางนิดหน่อย ไม่พอฝ่ามือครับถอดในกลาง สะอ้อนแต่น้ำนี่แหละครับ
โอ้หัวหน้าเมียสะอ่อนเถอะ
ป๊าด อยากเจอแบบนี้แค่สิบลัง
เอากินวะ
<laughs>
แต่ว่าอันก็มองจะไม่เห็น เอาหัวหน้ากันเลย
วันไหน ไม่เจอก็เดินหากัน
ตามเด้อ
เลือดตาแทบกระเด็นครับวันไหนเจอก็เจอง่ายๆครับ
นั่นรถขาแล้ว
วันนี้ยังไม่พอครึ่งวันเลยครับ เจอสามลังเลยครับ
อ๋อหัวหน้า
นี่ครับวิธีปาดหัวน้ำของพานมึก
โอ้
คนตีผึ้งครับ หรือหัวหน้าทีมของเราครับผม
อืม
ช้ำๆเลยครับ
ทำเลย
ช่ำๆเลยครับ
โอ้งามโพด
งามกว่านี้มีอีกไหม <laughs>
โอ้โห กดกล้องแล้ว
ตอด
กล้องน้ำกล้องร้อน เอาลงกันเลย
รอดูด้านล่างอีกทีครับ เดี๋ยวมาเจอหมิ่มต่อยครับ เอาพึ่งใหญ่เสร็จก็มาเจอหมิ่มต่อยครับพึ่งหมิ่มครับเนี่ย
สวยเปรี้ย
เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเอาหมิ่มมาให้ดูครับว่าจะมีน้ำไหมครับ พึ่งใหญ่เมื่อกี้น้ำยังดีแล้วครับ รอดูหมิ่มครับว่าจะมีน้ำไหมเขตเนี่ย นี่ครับพึ่งลงมาแล้วครับ ผ่านบอกว่าน้ำสวยครับ
มันยังสวย
โอ้หัวน้ำปิดตาครับ
ขยาวควรดื่ม
เขย่าก่อนดื่มหรือว่าเขย่าก่อนตอน <laughs> นี่ครับอู้ ยังงามครับยังแจ่มนะครับ แต่รังไม่สวยครับแต่น้ำ
ไปไปรถไปรถ
ยังสวยครับปิดตาครับนี่ครับ นี่ครับ ครับไปเจอกันลังหน้าครับ พันดองบอกว่าเอาแบบไม่ต้องใช้ควันครับเขย่าเอาเลยครับ
น้ำ
โอ้หัวน้ำอย่างดี
เลือดคือ
ปูด หัวน้ำไหมครับ ป๊อดหัวน้ำปิดตาสวยๆเลยครับป๊อด
ไม่ต้องเสียควันครับ
พันดองบอกว่าไม่ต้องใช้ควันครับ
โอ้ตาปิดไหมล่ะทีนี้
โอ้ตาปิดไหมเนาะดูตาดู
น้ำโอ้ปิดตา
หัวน้ำสวยๆครับ
ช้ำๆเลยครับ
ครับพันมึกบอกว่าเจออีกแล้วครับ
ดีตีดีตีฝนจะมา
อยู่ใกล้ๆกันครับพึ่ง ควันนิดเดียวพอครับพันมึกบอก โอ้หัวน้ำ
อ่า
โอ้สวยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พอได้อยู่ครับหัวน้ำ
เอาสมคะแนน คะแนนสงสาร
เก็บไปอีก
คะแนนสงสาร
สองแต้มครับไปอยู่ค่าปลานี่ ล่างหนึ่งครับ ให้ พันมึกเอาอีกแล้วครับ
ไปไปลุยลุยฝนมาฝนมา
พันมึกโชว์ งานตลอด โอ้น้ำสวยๆเลยครับ นี่ครับเปิดน้ำปิดตา เอาครับ
ไปไปไปออกโอ้ยังสวย
พอทำนี้ก่อนครับ ฝนมาครับ
ไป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 
<laughs> ฝนจะตกละ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปครับ ก็ได้พึ่งหลวงสามลังครับ ลังที่หนึ่งครับแต่ประมาณหนึ่งกลมครับ ลังที่สองครับต้นกระบกไม่ได้ลังครับ
เดี๋ยวจะพ้นอ่ะ
ประมาณกลมกว่าครับ อันนี้ลังที่สามครับต้นข่อยครับ
เออ
ต่ำๆครับหัวหนามปิดตาสวยๆนะครับ ประมาณสองกลมกว่านะครับ วันนี้พึ่งหลวงก็ได้สามลังครับ พึ่งมิมอีก
อยู่นะ สีลัง
พึ่งมิมสี่ลังครับ ลังนี้ตะกร้าครับเอาออกมาให้ดูไม่ได้ครับ ครับก็ฝาก ช่องวิถีพรานดั้มนะครับ เพจ วิถีพรานดั้ม YouTube ก็วิถีพรานดั้มเหมือนกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับ นี่ครับมาทีมงานพรานใหญ่ของเราครับพรานมึกครับ
สวัสดีครับ
พรานมึกคนตีผึ้งครับ ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับผม วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พันดองผู้รับเหมา
อืม